ครับนี่ยังอยู่ในข้อ 3 อยู่นะครับสำหรับผู้ที่ค้นหาร้านตัวเองไม่เจอใน Google Maps ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ 1 คือเข้ามาที่ plus.google.com/page/create นะครับ แล้วก็กดที่ Storefront นะครับ ระบบจะให้ค้นหาร้านอีกครั้งหนึ่ง ให้กดค้นหาครับ ตอนนี้ ให้แน่ใจนะครับว่าเราพิมพ์ชื่อถูกต้องแล้วเราหาไม่เจอจริงๆ ซึ่งขั้นตอนแรกเราได้หาไปแล้วนะครับ อย่างนั้นขั้นตอนนี้เราก็ให้เลือก ข้อที่ 2 นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ใส่ชื่อร้านอาหาร นะเลือกประเทศเลือกถนน เลือกตำบล เลือกอำเภอ เลือกจังหวัด ใส่รหัสไปรษณีย์ ใส่เบอร์โทรศัพท์ เลือก category นะฮะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ถ้ามีการส่งอาหารนะฮะ แต่ถ้าไม่มีการส่งก็ไม่ต้องกด หลังจากนั้นกด continue แล้วก็ทำตามขั้นตอน ที่มันบอกอาจจะมีการ move pin หรืออะไรนะครับ ลองทำดูครับ ซึ่ง อาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็ ลองดูนะครับ